ถ้าเรามีพันธุ์ของเราเองเนี่ย เราก็ปลูกเองดีกว่า ลงพันธุ์เองดีกว่า ลองเสี่ยงดูถ้าไม่เป็นแล้วก็ไปซื้อเมล็ดจากตลาดมา
อืม
แต่เป็นของหนูปีที่แล้วเหมือนกัน
อืม
ก็เหมือนดาวเรืองอ่ะเราก็เอาเมล็ดของเราเองเขาบอกปลูกไม่เป็นไม่เป็นก็ลองนะ ก็ลองเก็บดู พอเรามาหว่านดูปุ๊บอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะขึ้นอือเลย
เหรอ
จ้ะ เยอะมาก
สวนครัวโควิดจ้าเพื่อนๆ อันนี้รวมๆเลยนะจ๊ะ สวนครัวใหญ่ อยู่หน้าบ้าน ในเขตบ้าน หลังบ้านถ่ายไปแล้วจ้ะ เจ้าของทำไม่หยุดเลยค่ะ ที่เห็นเนี่ย คือเจ้าของสวน <laughs> ก้มๆเงยๆ <laughs> โควิดลง เลย เลยปลูกสวนครัว
เนี่ยค่ะพี่หญ้าแบบนี้
ไหนดู
เนี่ย
อ๋อ
หญ้าตัวนี้เรารองพื้นกระถางอะไรได้พวกพื้นกระถางเพราะว่า
อ๋อ เอามาจากป่านะสิย่านเนี้ย
บ้านน้องค่ะเขาตัดเหมือนตัดหญ้าหน้าบ้านเนี้ยเราก็เก็บเอาไว้
อ๋อ โอ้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 เข้าใจ
ไม่สมมุติว่าเรามีกระถางสูงอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะว่ากระถางสูงนี่ต้องใช้ดินเยอะใช่ไหมทีนี้ดินเรารดน้ำเยอะมันจะชื้น
อืม อืม อืม
เราก็ต้องเอาเอาอันเนี้ยพวกไอ้หญ้าพวกเนี้ยมารองข้างใต้ก่อนจ้ะใช้อิฐบ้างก็ได้ใช้หญ้าผสมกันอะไรเงี้ยแล้วก็เอาดินลงไปประมาณนี้
รอง เป็นปุ๋ยในตัว
จ้ะเป็นปุ๋ยในตัวแล้วก็มันจะได้ไม่ต้องมันหนูกลัวรากเน่าของต้นไม้
อืม อืม อืม
นั่นแหละ
แล้วก็ถางต้นไม้ก็ทำเอง โอ้ เก่งเก่ง
<laughs> ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อืม สวนหย่อม ดูสวยงามดีนะ
ขาดน้ำตกอย่างเดียว
เออ ขาดน้ำตกอย่างเดียว
<laughs> ขาดน้ำตกแล้วก็ปู่พญานาค
สวยมากเลยจ้ะ เนาะ ตรงกลาง ตรงกลาง
ไม่แน่อาจจะมาก็ได้
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
เนี่ย ตั้งเตรียมที่ไว้แล้ว ถึงเวลาเดี๋ยวก็มา
นี่
เนี่ย
กินส้มตำอู้ดก
ดูดิ
ดก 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 ดกมากเลย โอ้ย นู่น ถึงนู่น
ดก
ดกมากเลย
เนี่ยค่ะนี่ดูกิ่งนี้เลยนี่นี่
เออ ไหนดู ไหนดู โอ้โห โอ้โห อันนี้แนวใหญ่นะเนี่ย
จ้ะ
แบบใหญ่
ตัวนี้สี่สิบกว่าลูกหนูนับแล้วช่อเนี้ย
โอ้โหเหรอ นับลูกแล้วด้วย
นับลูกแล้วลองดูหนูก็ปีแรกเหมือนกันที่หนูเห็นแบบเนี้ย
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
เออ
เนี่ยจริงๆพวกก้านพวกเนี้ยเราตัดทิ้งจะได้หมด
เหรอ
เดี๋ยวว่า
มันแย่งอาหารเนาะ
มันเยอะเกินมันไม่เจอไปทำไมขยายพันธุ์อะนะ
อืมอ๋อ
ก็จะออกเหมือนที่เราถ่ายเมื่อกี้
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
เนี่ยอย่างนี้ตัดเนี่ยเอาทิ้งให้หมดเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาไว้เนี่ย
อ๋อ มันแย่งแย่งอาหาร
แล้วมันก็จะมีเห็นไหมมันจะมีดอกทุกขั้ว เนี่ย
มันแย่งอาหารกันเนาะ
เหมือนจะ ใช่ค่ะ เนี่ยมันจะมีของเห็นไหมมันจะมีเนี่ยทุกตอนเลยไหมเนี่ยมันจะเว้นระยะ
เออ เออเนาะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็อันใหญ่นี่
รู้มาจากไหนเนาะเรียนรู้เนาะทำไปก็รู้ไป
ก็ทำไปดูไป
นี่เนี่ยโอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ ลูกโต
เนี่ยก็จะไม่เหมือนแบบทั่วไป
อืม
ก็จะเป็นตามลำต้น เห็นไหม
อืมใช่เออเนาะ
เนี่ยก็จะมีตามลำต้นเห็นไหม
จริงด้วยไม่ได้สังเกตเออเพิ่งจะรู้นี่
อืม เนี่ยจะขึ้นแบบเนี้ยเป็นกิ่งเป็นกิ่งเป็นลำต้นเนี่ย
เออเพิ่งจะเห็นเพิ่งจะเห็น
แล้วก็เนี่ยยอดอยู่นี่
นะคนไม่ได้ปลูกสวนไม่ได้สังเกต คนไหนเขาปลูกก็ก็เขาก็จะรู้
โอ้ เราต้องเรียนรู้ทำยังไงก็ได้เนี่ยนี่เห็นไหมเจ้นี่
ใช่
นี่ดูสิ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไว้เกะกะเปล่าๆอย่างนี้
มันแย่งอาหาร
ใช่ค่ะเนี่ยต้องตัดให้หมดนะจริงๆแล้วอะ
เหรอ
เนี่ย มันรกขนาดเนี้ย
เออเนาะ
มันร่มใบเกินถ้าว่ามันรกมันร่มใบ
ไหนดู โอ้ย
<laughs> เห็นไหม
ตายแล้ว
นี่
อุ้ยไหนดูไหนดูดูดู
เขาซ่อนตอนนี้
โอ้โหดกจังเลย
เนี่ย แถวเนี้ยสารพัดเลย
โอ้ยเนาะ
มีทั้งแกง มีทั้งข้าวบูดมีทั้ง
ดกมาก
คือทุกอย่างอ่ะของที่มันเสียเสียเน่าเน่าอ่ะเราก็มาถึงก็ฝังดินเอาไว้ทีนี้ก็จะเป็นปุ๋ยของเขา
อืม ปุ๋ย โอ้ยดกไหมครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห
เห็นไหม ดกมากเลยอ่ะ
กิ่งเดียวนะเนี่ย
เนี่ยนี่ปลูกด้วยไม่สนใจนะเราแค่ไปตัดใบพวกนี้ออกที่มันตอนแรกๆตอนที่ขึ้นดอกใหม่ๆเราก็ตัดใบพวกนี้ทิ้งไปเสีย
อืม
แต่ไม่ได้มาดูนานแล้วในตรงนี้แค่รดน้ำแล้วก็ผ่านเพราะก็พวกนี้จะบังเอาไว้ไงก็เลยไม่เห็น
โอ้ยเนี่ยกิ่งเดียวเนาะ โอ้ยสุดยอดเลย อุ้ยแต่หนู
ดูเขาทำ ตอนแรกนี่โหทำเอาเจ้าของแบบ ใจหายใจคว่ำแล้ว เนี่ย
อืม
จริงๆอยากให้เขาเลื้อยไปหมดนี้มากกว่าจะได้ไม่เกะกะ เวลาตัดหญ้า
ใช่เอ้า อันนี้ก็สติงสติกกินสมาร์อีกเหรอ
ยะ
อ้าวเพิ่งเห็นต้นเห็นแต่ตรงโน้น
มีสองต้น
เหรออันนี้ไม่เห็นนะเนี่ยเก็บหมดแล้ว
ข้าง ข้างนอกก็เยอะมากเจ๊เก็บหมดแล้วเลย
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วนี่
มันหมดที่ไหนเนี่ยดูดิ
เนี่ยอุ้ยไหนดูไหนดู
นี่เห็นไหม
อุ้ยดกอยู่เพื่อนๆ โอ้อันนี้อร่อยอร่อยอร่อยไม่จากเปรี้ยวยังดกอยู่เลยจ้ะ เขาเก็บหลายรอบแล้ว
ถ้ามันถ้ามันสุกออกมามันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้ม
ใช่ใช่
แบบออกน้ำตาลแดงอะเหมือนองุ่นอะ
อืมอุ้ยดก
เพราะว่าพวกนี้ก็จะเอาไปทำยาถ้าบ้านเราอะนะยาตะขาบคู่อะค่ะ
ดกอยู่ อืม
แก้เจ็บคอแก้หวัดอะไรเงี้ย
เหรอ ดูในมือ
เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้
โอ้สีสวยนะ
สวย